กุ้งชุบแป้งทอดนี่ รอก่อนนะมันร้อนอยู่ ไปนะเขาจะสไตล์เนี้ยร้านนี้ตรงนี้ของเขาสไตล์เนี้ย
นะ
ถ้าสั่งสเต็กก็จะเป็นสไตล์นี้แหละ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ พาโดโด้มากินสเต็กกัน นี่ที่ร้านนี้ฮะร้านสะอาด ห้องอาหารสะอาด เนี่ยผมเคยทานตั้งแต่โดโด้ยังไม่เกิดอ่ะเมื่อก่อน เวลาผมมารับเงินเดือนผมต้องมาที่ธนาคาร กรุงเทพ พาณิชย์ ตอนนี้เลิกกิจการไปแล้วอยู่ตรงนู้น แล้วผมก็ เบิกเงินเสร็จก็จะมากินสเต็กที่นี่อ่าเป็นการฉลองเงินเดือนออก วันนี้พาโดโด้มากินกันครับเข้ามาเข้ามา นั่งนั่งได้ทุกร้านไหมครับ ต้องไปตรงนู้นเออ ปักเข้าไปกินกัน มาดูทางร้านสเต็ก อ๋อ มาดูสเต็กเหมือนเดิมไหม อ๋อต้องนั่งตรงนู้นใช่ไหมครับ นั่งตรงนู้นใช่ไหมอ๋ออ๋อขอดูหน่อยนะครับ นี่สเต็กเขาก็จะเป็นสไตล์นี้ นี่สเต็กอะไรต่างๆร้านอะไรเขา มีข้าวเกรียบด้วยแล้วก็มีผมเคย สั่งเขามีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ มีสเต็กแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็นถ้วยเล็กๆด้วยนะฮะ ไปเข้าไปนั่งในร้านนี้กันนะฝาข้างเหมือนเดิมโน้ตถอดแมส ทานสเต็ก ดูมีสเต็กอะไรบ้างเอ่ย สเต็ก โจ้เอาสเต็กอะไร สเต็ก สเต็กเนื้อเนาะ
เนื้อ
สเต็กเนื้อสองที่จ้ะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ไม่ได้มานานแล้ว เอ่อ กุ้งชุบแป้งทอดไหม
กุ้งชุบแป้งทอดไหม
อ่าเอากุ้งชุบแป้งทอดด้วย
กุ้งชุบแป้งทอด
หนึ่ง แล้วเดี๋ยวนี้ยังมีก๋วยเตี๋ยวอะไรอยู่ไหม
ตรงนี้นั่นน่ะ มา
อ่าเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อสองที่ นี่นี่น้องเข้ามาดู เส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อสองที่ อ๋อแล้วก็มี มีซุปด้วยใช่ไหมฮะ ซุปเป็นซุปข้นใช่ไหม ซุปข้นแล้วมีขนมปังเหรอ
ขนมปัง
เอาเอาเอาซุปแฮม ที่หนึ่งแล้วก็ขนมปังด้วย
นี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เนาะเอาเท่านี้ก่อนเนาะ เครื่องดื่มมีอะไรบ้างอะ มีน้ำ อ๋อ
เออ
ไม่ใช่น้ำอัดลมก็ เป็นน้ำเปล่า
อืมนี่นี่ไง
งั้นเอาน้ำเปล่าดีกว่าโซดามีไหม
เออเอาไว้
ไม่มีเนาะอ่าเอาเท่านี้ก่อนครับ
มั้ง
สั่งเรียบร้อยครับ ให้ดูบรรยากาศอืม เออจะนั่งนี้
อะไร
อ่า พอจะได้ส่องโดโด้ได้ <laughs> อืม ไม่ได้มานานแล้วครับ ให้เพื่อนดู ดูเมนูก็อีกทีเผื่อจะแคปหน้าจอดู ผมมาร้านดั้งเดิมตรงแยกบ้านแขกนะเขามีสาขาอยู่ตรงแถวเจริญนครอีกอันหนึ่งอันนั้น ไม่เคยไปทาน อย่างที่บอกฮะที่นี่ผมมาตั้งแต่สมัย ทำงานใหม่ๆอ่ะ สมัยหนุ่มๆพอเงินเดือนออกเมื่อก่อนไม่มีอ่ะ เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม ไม่มีอ่ะ เอ่อ เขาก็ไม่ใส่ซองใส่อะไรด้วยนะ ก็ต้องนั่งรถเมล์สายห้าหก มาที่ธนาคารแล้วก็เอาสมุดมาเบิกเงินเดือนน่ะ กี่ปีอ่ะย้อนหลังไปตอนนั้นผมอายุเท่าไหร่ แปดสิบเก้ายี่สิบ นู่นน่ะสามสิบกว่าปีอ่ะเกือบสี่สิบปีอ่ะ มีแต่สมุดรับเงินเดือนก็ถือสมุดมาเบิกเงินที่ธนาคารกรุงเทพพาณิชย์จำกัดนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เหลือแต่กรุงเทพซึ่งเป็นคนละที่กันนะฮะ ก็จะ เอาสมุดมาเบิกเงินพอเบิกปุ๊บบางทีมากับเพื่อนมากับอะไรก็ เมื่อก่อนมันเป็นเป็นตุ๊กตุ๊กด้วยนะตุ๊กตุ๊กที่เป็นสองแถวอะนั่งตุ๊กตุ๊กสองแถวมาเดี๋ยวนี้ น่าจะยังมีอยู่หรือเปล่าหรือมีก็น่าจะน้อยลงนะฮะ เออไม่ใช่รถเมล์สายห้าหกเลยตรงนี้ต้องห้าเจ็ดห้าเจ็ด แล้วเสร็จแล้วก็เดินมากินข้าวกลางวันกันที่นี่ บรรยากาศก็ยังเดิมๆเดิมๆก็เป็นสไตล์นี้แหละเมื่อก่อนก็มานั่งแบบนี้แหละ อ่าเนื้อเหมือนกันทั้งคู่เนื้อ
แป้งทอด
อ่าเดี๋ยวรอกุ้งชุบแป้งทอดอ่ะโดกินกินนี่ก่อน อันนี้สเต็กเนื้อ อ่าสเต็กเนื้อครับเขาจะไม่ใช่เหมือนทั่วๆไปนะเขาจะสไตล์เนี้ยร้านนี้นี้ของเขาสไตล์เนี้ย
นะ
ถ้าสั่งสเต็กก็จะเป็นสไตล์นี้แหละ
จอดชักคือ
เดี๋ยว ช้อนอะไรเขาอยู่ตรงไหนล่ะถ้าอยู่นี่เขาเอามาให้นี่แล้วนี่เออ เอามาให้ช้อนอ่ะโด ซ่อม เดี๋ยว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 พ่อจะใจเย็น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 เดี๋ยวพ่อขอช้อนให้เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนนะ รอก่อนนะ ใส่นี่ไหมซอสไหม อันนี้ เอาไหมซอสมะเขือไหม
เออครับ
อ่ะบีบซอสมะเขือทำเองสิ
การไฟฟ้าการประปา
อ่ะพอแล้วพอแล้วเบาเบาเบาๆพอใส่ซอสมะเขือมั่งอ่ะซอสมะเขือ
ต่อปลา
นี่ซอสมะเขือ อันนี้ซอสพริกเอาไหม เอาซอสพริกไหม เดี๋ยวพ่อบีบให้ ตัวอาจจะเฮ้ยนี่ไม่ใช่อ่ะ นี่ไม่ใช่ซอสพริกอ่ะ น้ำปลาหรือเปล่า อ๋อนี่ไม้จิ้มฟัน อ่า คงมีเท่านี้แหละอันนี้แหละซอสมะเขือเขือ เลย จะเป็นผัก แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวพ่อเอาช้อนช้อนให้โยนน้ำแข็งใส่แก้ว แข็งใส่แก้ว มาแล้วอันนี้ อันนี้ซุปข้น แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแบบนี้อ่า น้องน้องอันนี้อะไรฮะ นี่อะไร ฮะชิโชชิโช เออก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ขอช้อนส้อมคันหนึ่งช้อนกับส้อม อ๋อนี่เอามาไล่เรียงดู นี่ซุปข้น ซุปข้น นี่ขนมปังกรอบเหรอ ซุปเบคอนสั่งซุปข้นเบคอนก็ เป็นน้ำนี้อย่างเดียวเนาะอันนี้อะไรขนมปังกรอบ ลองดูให้มาสองอันไม่รู้ยังไงแน่ก็ใส่น้ำแข็งเอาน้ำแข็งใส่ เอาน้ำแข็งใส่ อ่าขอบคุณครับนี่ชุดเครื่องปรุงมาแล้วถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวจะมีชุดเครื่องปรุงมาแบบนี้ อ่าน้ำแข็งใส่สองแก้ว ใส่สองแก้ว อ่าพอแล้วเอาน้ำเปิดน้ำขวดหนึ่ง น้ำใส่ขวดหนึ่ง อ่าระวังหกพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวหกพอแล้ว พอแล้ว
ช้า
นี่ อ่ะงั้นเอาช้อนนี้แล้วกัน เอาช้อนนี้แล้วกัน ช้ากว่าจะมา จัด
คุณแป้งทอด
อ่ะเดี๋ยวรอก่อนสิเขากำลังทอดอยู่ แล้วก็มีซุปแล้วก็มีอันนี้ เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวนะ
จะซื้อน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวไปซื้อ อะโดกินเลย เริ่มต้นที่ข้าวเกรียบฮะ เริ่มต้น ที่ข้าวเกรียบ เนี่ย นี่เลย อืมอันนี้มาใส่ก๋วยเตี๋ยว อันนี้เนื้อเขาหั่นมาให้เสร็จฮะ เนื้อนุ่มๆเหมือนกับเนื้อที่หมักมาแล้ว แล้วก็มีผัก ผักลวกหรือผักต้ม นี่แหละ สไตล์สเต็กของ สะอาด ซึ่งเก่าแก่ ยาวนานนะกว่าสามสิบปีห้าสิบปีด้วยซ้ำมั้ง เกินกว่าห้าสิบปี โดเดี๋ยวรอกุ้งชุบแป้งทอด เมื่อก่อนที่นี่ นับว่าหรูหรานะ ผมไม่ได้มานานมากเลยอ่ะเป็นหลายสิบปีอ่ะ ตั้งแต่โดโด้เกิดเพราะว่า จอดรถยากไงวันนี้ผมเลยเอามอเตอร์ไซค์มา แต่เข้ากันนะ สเต็กของเขาขายผักต้มๆเนี่ย ได้บรรยากาศ ใส่ไหม โดก็กินสไตล์โดโด้อ่ะเขามีพริกไทยลืมใส่พริกไทย โรยพริกไทยหน่อย ชุดปรุงนี้เขามี มันเป็นชุดปรุงก๋วยเตี๋ยวเนาะ ชิมที่อาโดชิมในซุป เอาไหม เนาะ ซุปข้น มาแล้วกุ้งชุบแป้งทอด มาโดโด้นี่มาแล้ว กุ้งชุบแป้งทอด โดให้พ่อดูก่อน ขอพ่อดูหน่อย ขอพ่อดูหน่อย กุ้งชุบแป้งทอดเออ รอก่อนนะมันร้อนอยู่ รอก่อนร้อนอยู่ ชิมซุปไหมอ่ะอ่ะชิมซุปนี่ก่อนเอาไหม ซุปข้นชิมซุปนี่เขามีช้อนซุปอย่างนี้มา ซุปข้นกับขนมปังกรอบ รสชาติซุปข้าวโพด เหมือนกับมีน้ำเป็นผัก สนใจไหมพี่โด เอออร่อยอ่ะ อ๋อนี่เขามีเบคอนอยู่ ก็มีเนื้อเนื้อเบคอนอยู่ข้างใน อันนี้ใส่ ให้ขนมปังมาเยอะเลย ก็ ชิม ก็กินเลย ก็สั่งเพิ่ม ชิมกุ้งชุบแป้งทอดโอ้ยแต่ยังร้อนอยู่เดี๋ยวรอก่อนดีกว่า เด็กๆพาเด็กๆมาอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่าเหมือนโดโด้อะโดโด้เหมือนเด็ก จะไม่ค่อยกินผักเท่าไหร่ ก็กินเลย ผมข้าวเกรียบของพี่โดโด้ เปียโรก็หมายมั่นปั้นมือก็จะกิน กุ้ง กุ้งซุปแป้งทอด ผมกินซุปเบคอน ขนมปังกรอบ ร้านนี้ก็นับว่า เป็นร้านอาหารสไตล์ ฝรั่งร้านแรกๆในย่านฝั่งธนนะฮะ เปียโดก็ชะงักนิดหน่อย มีเสียงรบกวนจาก เด็กน้อยแล้วอันนี้ไว้ไว้ตรงนี้ไว้เอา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 วางตรงนี้เอามาวางตรงนี้
โรงเรียน วางเอามาวางตรงนี้
อันนี้อันนี้มาวางตรงนี้ อืม จะได้กินถนัดอืม ขอพ่อชิมตวงนะ อืม ชิมตัวหนึ่งกุ้งชุบแป้งทอด ก็แบบ หนาๆแบบนี้เลยฮะ กุ้งทอดกันมาหนาๆเลย ผม แล้วก็เหมือนเดิม มีผัก อะไรล่ะกะหล่ำปีลวกกะหล่ำปีต้มมั้ง ก็อยากรู้นี่อะไรผัก อืมเป็นผักดอง ไม่ต้ม นี่เป็นผักดอง โดอาจจะไม่ชอบมั้ง เป็นกะหล่ำปีดองฮะผมชอบพี่โดคงไม่ชอบ
อ่ะอ่ะ
กะหล่ำปีกับขิงดอง
ลอง
พี่โดก็จะอึ้งๆไปหน่อยนะฮะเพราะว่าโต๊ะข้างๆมีเด็กน้องร้องงอแง นะปล่อยพี่โดไป ผมมานี่เดี๋ยวพี่โดรอชิมอันนี้ เส้นหมี่เนื้อเป็น สไตล์เขาก็จะเป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้นะฮะมีขนาดเดียวนะฮะ อืม น้ำซุปแบบ หวานๆ ปรุงเพิ่มเลยพริกไทยเยอะๆ ไม่ต้องอะไรมากครับ น้ำซุปหวานอยู่แล้ว พริกไทยหน่อย ครับผมก็นี่ ตามสไตล์ วันนี้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งดูผมกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็บอกว่า ชอบปรุงเหมือนอาจารย์อ๋อดีใจผมนึกว่าผมจะเป็นมนุษย์ประหลาดอยู่คนเดียว น้ำปลานิดนึง อ่าอันนี้พริกป่น ให้มีกลิ่นมีสีสันหน่อย อืม นี่เลย เส้นหมี่ของเขาเป็นแบบนี้ อืม ใส่น้ำส้มไปแล้วก็ เดี๋ยวขอเติมน้ำตาลหน่อย ตาลนิด โอ้โห ชิคโชว์หน่อย สร้างสีสันเขาจะค่อนข้างรสแบบไม่ไม่ค่อยปรุงรสอะไรมากนะฮะ ก็เป็นซุปเป็นอะไรอย่างนี้ โดโด้จะหงุดหงิด
พี่โดนะ
อืม โอเคแล้ว
อ่ะบอล เออหัก เออ
มาชิมกันครับเพื่อนๆ
เคปโด โด
ลูกชิ้นอร่อย อันนี้เป็นเนื้อนะฮะ ก็มีเนื้อมีหมู เลือกได้
อืม
ไงพี่โด โอเคอยู่ไหมสถานการณ์ทางฝั่งนู้น กินเลย อืม ครับขอบคุณครับ ไม่เพิ่มแล้วครับอร่อยมากครับ ที่นี่เขาจะขายเป็นช่วงนะ ตอนเช้าก็จะประมาณ สิบเอ็ดโมงเขาจะเริ่มขายสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง ปิดครัว แล้วก็ พักผ่อนเซตร้านเซตอะไร เสร็จแล้วก็จะเปิดอีกทีตอน สิบหกนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามทุ่มครึ่ง
อย่าไปเบรกไล่
เครื่อง เครื่องสตาร์ทแล้ว พอแล้วแค่นี้นะไม่มีแล้วนะน้ำจิ้มน้ำจิ้มพอแล้วนะ อาทานเลย พี่โดโดยังมีเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อ อีกอย่างนะ อืมพอแล้ว อืมต้องใช้ช้อนส้อมดีกว่า อืม อืม กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว กินเลยครับ อ่ะกินเลย อืมอืมอ่ะ
โอนเลย โอนนะ ที่ทำงาน รอที่ทำงาน
เออเดี๋ยวไปกลับไปที่ทำงานเนาะ
ไปบินนะครับ
ไปเช็คบิลเลยครับ
สั่งกลับบ้าน
สไตล์แบบคิดตังเร็วเหมือนเดิมนะ ถึงแม้ว่าจะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ เป็นคนเดิม ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นคนเดิมนะเมื่อก่อนน่าจะเป็นรุ่นพ่อเขานะเขาจะมาคิดตังเร็วๆอ่ะ ถ้าใครอยู่แถวนี้แล้วก็เคยเคยมาทาน
ถึงเตาไฟฟ้า ใช้จะเป็นไฟฟ้าลวก
อืม
เออเช้า
อืม เขาคิดตังเร็วๆ
ไปฉบับชะ
ของผมก็คิดไปแล้วฮะ
ถึงเตาไฟฟ้าหลวงพ่อ
ของผมสองหกห้า ที่กินทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยฮะสองร้อยหกสิบห้าบาทไม่แพงใช่ไหมฮะ
ตอน ผู้ไปหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อ อยู่ที่นั่นอยู่ที่นั่นสีวัน
ก็ยังเป็น
สีวัน
ยึดสไตล์คิดตังเร็วๆรัวๆ
สี
<laughs> โดโดก็ มีอาการลุกลี้ลุกลนหน่อยเพราะว่า
ลุงติ
ด้านหลังพี่โดโดมีมีน้อง มีน้องเขางองแงงองแงเนี่ยอาการอาการของ
สีสุวรรณ
ให้เพื่อนๆเห็น
สีสุวรรณ
อืม อาโดใส่แมสจะไปแล้วย้อนอดีตเมื่อก่อนเคยกินข้าวเกรียบซื้อซื้อกลับไปกินบ้านต่อ ข้าวเกรียบข้าวเกรียบกุ้ง ถุงละสิบห้าบาทฮะ อร่อยครับ อิ่มพอดีเขาปิดร้านช่วงแรกพอดีฮะ ก็ ฝากเพื่อนๆโดครับฝากอะไร ฝากอะไร ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับพี่โดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ร้านเขาก็อยู่ถนนอิสรภาพนะครับเพื่อนๆครับ นู่นนู่นคือแยกบ้านแขก จากแยกบ้านแขก ถ้าตรงไปก็ถนนอิสรภาพไปทางพลานนกฮะ ทางนี้สะพานพุทธทางนี้วงเวียนใหญ่ เนี่ยร้านเขาก็อยู่นี่ครับ เชิญครับรถก็หน้าร้านนะฮะอาจจะ ยากนิดนึงผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มากับพี่โดโด้ เจอกันคลิปต่อไปครับ โดครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย